เมื่อชาวต่างชาตินะคะได้มาท่องเที่ยวที่เมืองไทย เขาอยากเรียนรู้เกี่ยวกับการเดินทางท่องเที่ยว แล้วก็สนุกสนานไปกับกิจกรรมต่างๆที่น่าทึ่งทั่วโลก แล้วก็ยังมีอยู่ 6 ข้อที่เขาอยากบอกเกี่ยวกับกรุงเทพประเทศไทย ซึ่งเมืองแห่งนี้มีสิ่งที่น่าทึ่งมากมาย เช่นที่เรื่องไม่น่าพลาดก็คือเรื่องอาหารและระบบขนส่งสาธารณะ การช้อปปิ้ง กิจกรรมต่างๆ ความหรูหราและอื่นๆอีกมากมาย เขาจะมาบอกเรื่องราวเกี่ยวกับสิ่งที่เขาชอบในกรุงเทพว่ามีอยู่ 6 อย่างที่เขานั้นชอบมากที่สุด ซึ่งกรุงเทพมหานครนั้นเป็นสถานที่แรกที่เขาได้เห็นแล้วก็ได้สัมผัสประสบการณ์ในประเทศไทย และเขาเคยได้ยินมาเหมือนกันว่า มีบางคนนั้นไม่ชอบที่กรุงเทพ และบางคนก็รักและสนใจเกี่ยวกับกรุงเทพ และคิดว่าคนส่วนใหญ่จะชอบกรุงเทพเหมือนกันกับเขาด้วย และเมื่อเขาได้ใช้ชีวิตอยู่ที่กรุงเทพเป็นระยะเวลาประมาณ 5 วันนั้น เขาก็เริ่มได้สัมผัสกับประสบการณ์ของตัวเอง แล้วคิดว่ามีอะไรบ้างที่เขานั้นชอบเกี่ยวกับที่นี่ และก็ยังมีหลายอย่างเลยที่เขานั้นชอบมากมาย และสิ่งที่เขาจะพูดถึงนั่นก็คือเรื่องของอาหารก่อนเป็นลำดับแรก เขาบอกว่าเป็นครั้งแรกของเขาที่มาเมืองไทย แล้วก็เป็นครั้งแรกของเขาอีกด้วย ที่เขาได้ลองกินอาหารไทยในประเทศไทย โดยเขานั้นเคยกินอาหารไทยมาบ้างแล้วเล็กน้อย เขาได้ลองกินข้าวแกงไทย และเคยได้กินอาหารเมนูผัดไทยอีกด้วย แต่ก็ยังมีอาหารอย่างอื่นอีกมากมายในกรุงเทพ ที่กรุงเทพนั้นมีแต่อาหารอร่อยๆให้เลือกอยู่มากมาย และอาหารไทยเป็นหนึ่งในเมนูโปรดของเขา จากอาหารทั้งหมดทั่วโลก เขาได้ลองกินแกงมัสมั่นที่มีรสชาติที่อร่อยมาก มันเป็นแกงไทยที่อร่อยแล้วก็เป็นเมนูโปรดของเขาอีกด้วย เขาชอบแกงไทย เพราะว่ามีความพิเศษตรงที่มันมีเครื่องเทศที่มีความแตกต่างออกไป และเขาก็คิดว่ามันน่าจะคล้ายๆกับอาหารอินเดีย และคล้ายในบางประเทศด้วย มันมีความอร่อยมากแล้วมีรสชาติที่หลากหลาย และเขายังได้เรียนรู้เกี่ยวกับเมนูผัดกระเพราอีกด้วย ผัดกระเพรานี้อร่อยจนต้องร้องว้าว มันอร่อยสุดๆ มีความเผ็ดที่เป็นเอกลักษณ์ และต่อมาเมื่อเขาได้ลองกินส้มตำ ตอนนั้นเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าส้มตำนั้นเป็นอาหารไทย แต่มันอร่อยและเผ็ดร้อนสุดๆ และต่อไปเป็นเมนูข้าวเหนียวมะม่วง มันเป็นเมนูที่เขารัก มะม่วงจะมีความหอมหวานและข้าวเหนียวก็ยังนุ่มอีกด้วย ส่วนผัดไทยนั้นที่เขาได้ลองกิน เขาก็รู้สึกดีมากๆเลย ส่วนอาหารเมนูอื่นๆนั้น มีอะไรให้เขายิ่งทึ่งไปอีก ทำให้เขารู้สึกประหลาดใจเกี่ยวกับเมนูข้าวซอย ซึ่งเมนูนี้มาจากภาคเหนือของประเทศไทย มันเป็นเมนูเนื้อวัวที่มีความอร่อยมากแล้วก็ดีสุดๆ และยังมีขายในกรุงเทพด้วยเหมือนกัน มันก็คล้ายๆกับเมนูก๋วยเตี๋ยวแกงกะทิที่สามารถปรุงรสเผ็ดได้อีก และเขายังแนะนำอีกเมนูหนึ่งนั้นคือทุเรียน สำหรับใครที่ไม่ชอบกินทุเรียนก็ขอไม่แนะนำอันนี้ เพราะว่ามันเป็นเมนูของชาวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และบางคนก็ชอบ แต่บางคนก็ไม่ชอบ และเมนูนี้ก็ไม่ได้อร่อยสำหรับทุกคน ส่วนลำดับที่ 2 ที่เขาชอบนั่นก็คือ เรื่องของการใช้จ่ายในกรุงเทพ มันเป็นสิ่งที่เจ๋งมากๆ กรุงเทพเป็นตัวเมืองหลวง เป็นเมืองที่มีการใช้จ่ายอยู่มากมาย ตั้งแต่ระดับต่ำสุดไปจนถึงระดับที่หรูหรา เราจะสามารถเลือกของใช้ถูกหรือแพงก็ได้ตามที่ใจเราต้องการ มันเป็นการท่องเที่ยวแบบประหยัดในกรุงเทพ แล้วเขากับภรรยาก็เคยทำให้ดูเกี่ยวกับการใช้เงิน 50 เหรียญในกรุงเทพ หรือว่าจะใช้เงินน้อยกว่านั้นก็ยังได้ เขายังแนะนำอีกด้วยว่า หากใครต้องการประหยัดค่าใช้จ่าย ไม่ว่าจะเป็นอาหาร มีอาหารทั้งในเซเว่นและอาหารริมทาง หรือการขึ้นรถเมล์ก็ยังมีตัวเลือกระบบขนส่งสาธารณะอีกมากมายด้วย เพราะการเดินทางไปรอบๆกรุงเทพนั้น มีตัวเลือกการเดินทางอยู่มากมาย เขายังบอกอีกว่าการใช้ระบบขนส่งสาธารณะ Grab นั้น ก็อาจจะมีราคาที่แพงกว่าระบบขนส่งสาธารณะแบบอื่น แต่มันก็ไม่ได้แพงอะไรมากมายขนาดนั้น และถ้าพูดถึงเรื่องของอาหารที่นี่ก็มีให้เลือก หากต้องการทานอาหารที่หรูหราบนดาดฟ้า พร้อมกับการชมวิวที่น่าทึ่ง ที่นี่จะมีการตกแต่งที่สวยงามแล้วก็หรูหราสุดๆ มันมีความล้ำสมัยจริงๆ หรือจะเลือกกินที่ศูนย์อาหาร หรือจะเลือกอาหารริมทางก็ได้ และที่นี่ยังมีเซเว่นที่มีราคาอาหารที่ค่อนข้างถูกอีกด้วย มันเป็นค่าใช้จ่ายที่เหมาะสม จ่ายเพียงแค่มื้อละ 3 เหรียญเท่านั้น และเรื่องต่อไปที่เขาจะพูดถึงนั่นก็คือเรื่องของโรงแรม ที่นี่สามารถจองโรงแรมที่สวยงามพร้อมกับสระว่ายน้ำบนดาดฟ้า และวิวทิวทัศน์ที่มีความสวยงาม หรือเราจะเลือกพักแบบโฮสเทล หรือจะเลือกที่พักที่อยู่ใกล้กับถนนข้าวสารก็ได้ ซึ่งบริเวณนั้นก็จะมีราคาที่ถูกกว่าที่อื่น และยังสร้างความผ่อนคลายหรือจะปาร์ตี้สังสรรค์กันก็ได้ ที่นี่ก็มีเรือไม้ที่สวยงาม สามารถล่องผ่านตามแม่น้ำลำคลองเพื่อชมบรรยากาศและวิถีชีวิตในท้องถิ่นได้อีกด้วย หรือจะนั่งเรือข้ามฟากเพื่อไปยังสถานที่ต่างๆ ที่นี่จะมีบริการเรือสำราญสุดหรู ซึ่งสามารถล่องไปตามแม่น้ำเจ้าพระยา และบนเรือนั้นจะมีการรับประทานอาหารแบบบุฟเฟ่ต์นั่นก็คือการตักได้ไม่อั้นอีกด้วย และในยามค่ำคืนบนเรือจะมีการร่วมร้องเพลง เพื่อความบันเทิงอย่างสนุกสนานอีกด้วย ที่กรุงเทพนั้นสามารถเลือกราคาที่คุณต้องการได้จริงๆ และคนในพื้นที่หรือคนท้องถิ่น ก็ไม่ได้ตั้งราคาแพงมากจนเกินไป คนในท้องถิ่นก็ยังสามารถซื้อได้อีกด้วย รวมไปถึงการช้อปปิ้งก็ยังมีตัวเลือกมากมายทั้งแบบประหยัดและแบบหรูหรา และเรื่องอันดับที่ 3 นั่นก็คือ เรื่องห้างสรรพสินค้าในกรุงเทพนั้นมีความน่าทึ่งมากๆ มีการตกแต่งที่สวยงาม มีน้ำตกเล็กๆ มีการจัดไฟและต้นไม้ มันเป็นศูนย์การค้าที่สวยงามจริงๆ เขาบอกว่าเขาเคยค้นคว้าหาข้อมูลมาบ้างแล้ว มันเป็นแหล่งช้อปปิ้งก็จะมีห้างสรรพสินค้าดีๆอยู่มากมาย เขาเคยไปมา2ที่ โดยเฉพาะห้างไอคอนสยามนั้น และห้างเทอร์มินอล 21 เขาเคยเห็นห้างสรรพสินค้าดีๆในหลายประเทศมาแล้ว แต่ในกรุงเทพนั้นให้ความรู้สึกเหมือนกับสถานที่ท่องเที่ยว และเหมือนกับมีแรงดึงดูดภายในตัวของมันเอง ที่ห้างไอคอนสยามนั้นจะมีตลาดน้ำอยู่ภายในห้างอีกด้วย มันเป็นการตกแต่งที่มีความสวยงามแล้วก็เท่ เป็นบรรยากาศที่ยอดเยี่ยม เหมือนกับการไปเดินตลาดในห้องแอร์เลย ซึ่งมันก็เจ๋งมาก และในตลาดแห่งนี้ก็ยังมีร้านค้าอยู่มากมาย เป็นแหล่งช้อปปิ้งที่ค่อนข้างดีมากจริงๆ และภายในห้างชั้นที่ 7 นั้นจะมีวิวของกรุงเทพให้ดูฟรีๆอีกด้วย มันเป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยม และในส่วนของร้านอาหารนั้นก็ได้ถูกออกแบบมาอย่างสวยงามแล้วก็ทันสมัยมีความสร้างสรรค์ ส่วนห้างเทอร์มินอล 21 นั้น แต่ละชั้นจะเป็นเมืองที่แตกต่างกัน ซึ่งเป็นการออกแบบได้ดีมากจริงๆ มันให้ความรู้สึกเหมือนกับได้เดินทางท่องเที่ยวไปทั่วโลก แล้วก็ยังมีชั้นอื่นๆอีกมากมาย เช่น โซนปารีส ญี่ปุ่น อังกฤษ ให้ความรู้สึกเหมือนอยู่กับสวนสนุก ที่ห้างนี้สามารถช้อปปิ้งได้ แล้วยังมีของฝากเก๋ๆที่มีอยู่มากมาย หรือจะเป็นอาหารที่นี่ก็จะมีศูนย์อาหาร ที่กรุงเทพนั้นมีห้างสรรพสินค้าอยู่มากมายหลายแห่ง และมีวัฒนธรรมที่ไม่เหมือนใครเป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่น แล้วยังมีแหล่งช้อปปิ้งที่เป็นตลาดในกรุงเทพ มีความสนุกมากๆ และหลังจากที่ผ่านตลาดที่มีคนพลุกพล่านอยู่มากมาย จะมีทั้งเสียงและกลิ่น มันเป็นประสบการณ์ที่สนุกสนานและเป็นความประทับใจของเขาในการเดินทางท่องเที่ยว ก็คือได้เห็นสิ่งต่างๆ มันเป็นประสบการณ์ที่น่าสนใจจริงๆ และโดยเฉพาะในย่านไชน่าทาวน์และตลาดนัดจตุจักร เป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย แล้วยังมีสิ่งแปลกๆที่น่าสนใจแล้วก็ไม่เหมือนใครอีกด้วย และลำดับที่ 5 เป็นสิ่งที่เขาค่อนข้างชอบมากในกรุงเทพนั่นก็คือ มีสถานที่ท่องเที่ยวที่มีความสวยงาม แล้วยังมีสิ่งต่างๆ ให้ทำอยู่มากมาย ในกรุงเทพนั้นมีสถานที่ท่องเที่ยวอยู่มากมายให้เลือกชม เช่นพระบรมมหาราชวัง ซึ่งมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวที่นี่กันเยอะมาก มีความสวยงามแล้วยังมีวัดอรุณและวัดโพธิ์ที่สวยงามอีกด้วย แล้ววัดภูเขาทองก็จะมีสีทอง และห้างไอคอนสยามจะมีจุดชมวิวให้ชมตึกระฟ้า และยังมีศูนย์การค้าตลาดอื่นๆอีกมากมาย และไม่ว่าจะเป็นตึกที่สวยงาม แต่กรุงเทพก็ยังมีสวนสาธารณะให้ผ่อนคลายได้อีกด้วย เขาเล่าว่าคนส่วนใหญ่นิยมไปเที่ยวห้างสรรพสินค้าในตอนกลางวัน และไปเที่ยวสวนสาธารณะในตอนเย็นๆ ซึ่งสวนสาธารณะแห่งนี้นั่นก็คือสวนลุมพินี ซึ่งมีความเจ๋งมาก มีสระน้ำต้นไม้เยอะมาก และที่แปลกที่สุดก็คือมีสัตว์ป่าอยู่ในพื้นที่แห่งนี้ด้วย มันดูคล้ายกับกิ้งก่าตัวใหญ่ มันจะอยู่ภายในสวนสาธารณะแห่งนี้ แล้วเขาก็รู้สึกคุ้มค่าที่ได้มาเที่ยวสวนสาธารณะแห่งนี้ และข้อสุดท้ายนั่นก็คือเขาชอบที่กรุงเทพเพราะว่าเป็นประสบการณ์ที่แตกต่างกันมีบรรยากาศสถานที่ มีกิจกรรมและอื่นๆอีกมากมาย เราสามารถเดินเล่นรอบๆเมืองในย่านต่างๆได้ ก็จะได้สัมผัสกับประสบการณ์ที่เป็นเอกลักษณ์และมีบรรยากาศตลาดที่เป็นท้องถิ่นที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว และเราจะได้สามารถเห็นวิถีการใช้ชีวิตของคนท้องถิ่นที่นี่ ซึ่งที่กรุงเทพนั้นก็มีสถาปัตยกรรมแบบไทยๆอยู่มากมาย เป็นพื้นที่ที่มีความเจ๋งจริงๆ และในบางพื้นที่นั้นก็มีร้านกาแฟที่มีความเก๋แล้วก็น่ารัก มีความทันสมัย มีอาหาร มีคาเฟ่สไตล์ย้อนยุค และมีประวัติศาสตร์ที่ยาวนาน และที่กรุงเทพนั้นยังมีสถานที่ที่เราสามารถมองเห็นวิวเมืองได้โดยขึ้นไปที่ด้านบนของวัด หากคุณชอบทัวร์ในกรุงเทพ ให้มาลองนั่งเรือชมวิถีชีวิตของผู้คน และการใช้ชีวิตในเมือง การล่องเรือไปตามแม่น้ำลำคลองก็จะได้เห็นถึงความสวยงามของพระพุทธรูปองค์ใหญ่สีทองอร่าม หรือจะนั่งชมวิว และการเดินทางในกรุงเทพก็มีวิธีต่างๆ ให้เลือกมากมาย ก็จะมีความสะดวกสบายและรวดเร็ว จะนั่งรถเมล์หรือเรียก Grab ก็ได้ หรือหากไปไหนมาไหน อาจจะเลือกนั่งรถไฟฟ้าใต้ดิน MRT ก็เป็นระบบรถไฟฟ้าที่มีประสิทธิภาพ มีเครื่องปรับอากาศที่เย็นสบาย หรือ BTS ก็เหมือนกัน ก็มีความสะดวกมากมาย หรือจะนั่งเรือข้ามไปยังแหล่งท่องเที่ยวต่างๆก็ได้ และที่กรุงเทพนั้นยังมีรถตุ๊กๆ ไว้บริการเพื่อความสนุกสนานด้วย และสิ่งนี้ก็คือสิ่งที่เขาชอบมากที่สุดเกี่ยวกับกรุงเทพ เดี๋ยวเราไปรับฟังความคิดเห็นของคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้กันเลยนะคะ ว่าจะมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรกันบ้าง ซึ่งคอมเมนต์แรกนะคะ ได้บอกว่ายินดีต้อนรับเข้าสู่กรุงเทพประเทศไทยขอบคุณรักประเทศไทยเหมือนกัน ส่วนคอมเมนต์ถัดไปนะคะ ได้บอกว่าทุเรียนเป็นผลไม้ที่ใครๆก็ชอบ และบางคนก็ไม่ได้ชอบทุเรียนเหมือนกัน ส่วนฉันนั้นเป็นคนไทยและฉันก็ไม่ชอบเหมือนกัน ส่วนคอมเมนต์ถัดไปนะคะ ก็ได้บอกว่าพอขึ้นเรือไปเห็นพระพุทธรูปสีทององค์ใหญ่ ก็น่าตื่นตาตื่นใจเป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมจริงๆ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไร ก็เข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่รับชมจนจบ หากมีข้อผิดพลาดประการใดทางผู้จัดทำต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Thailand Together ของเราด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่วิดีโอถัดไปสวัสดีค่ะ